ต่อจ้า เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นหลุดหลุดนิดนึง เป็นหลุดจ้ะอ่ะต่อไปนี่ก็มาหั่นแบบนี้หั่น หั่นเล็กๆก่อนค่ะ หั่นหญ้าเอ็นยืด หั่นเล็กๆแบบนี้ หั่นเล็กๆแล้วก็เอาไปปั่นรวมกัน นี่นะคะ หั่นจังสีแล้ว ก็ แล้วก็เอาใส่ ใส่โถแบบนี้เลยค่ะ นี่จ้ะ ใส่โถแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย ใส่น้ำลงไปเลย แบบนี้นะคะไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่อะไรใส่แค่น้ำ แล้วเราก็ปั่นได้เลย แป๊บนึง ปั่นไม่ได้เลย นะคะแป๊บนึง เมื่อกี้ปั่นใหญ่แล้วก็หันมา หั่นแบบนี้เลยค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเราก็เอามากรอง กรองนี่จ้ะ แล้วก็กรองเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ก็กรองเอา ผ้าขาวหรือว่าตะแกรงกรองเอาแต่น้ำค่ะ เอาแต่น้ำ เราจะเอาแต่น้ำเอาไปเก็บ นี่จ้ะ ได้เยอะค่ะ หอม น้ำเขียวๆสวยแทนใบย่านางได้ค่ะ หญ้าเอ็นยืดปั่น นี่ แล้วก็เอาแต่น้ำเขาเก็บไว้ แบบนี้นะคะ หมดแล้วกากเขาก็ทิ้ง ประมาณนี้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเอา นิดเดียวนิดหน่อยโอ เค ได้แล้ว นี่ก็ทิ้งไปค่ะ เห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวนะแล้วก็ใส่กรอกใส่ ขวดพลาสติกไว้หรือว่าใส่กล่องอะไรก็ได้ค่ะแช่ไว้ตู้เย็นโอ้ยใช้ได้เป็นปีนี่จ้ะ แล้วก็จะกรอกไว้ สาวผู้ไทยจะเก็บไว้ เอาไว้แกง เอาไว้อ่อม แกงยะนางเอาไว้แบบนี้จ้ะ แกงเห็ดแกงอะไรเงี้ยใช้แทนได้ค่ะ เราไม่มีใบยะนางเราก็ดัดแปลงเอาเนาะ แบบนี้ก็ได้นี่ เขาก็จะเคี้ยว ได้ขวดหนึ่งพอดี นี่ได้หนึ่งขวดพอดีนี่จ้ะแล้วก็เอาไป แช่ตู้เย็นไว้ ค่ะ ได้แบบนี้เห็นไหมจ๊ะนี่ เราได้แบบนี้เคี้ยวเหมือนใบยะนางเลยจ้ะนี่เคี้ยวมากหญ้าเอ็นยืดจ้าตัวหญ้าเอ็นยืด ตัวเมียเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะไปเก็บหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ คลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะมาแล้วก็เราก็แช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ ตู้เย็นไว้ตรงนี้โอเค ปั่นหญ้าเอ็นยืดไว้รับประทานขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์รักนะจุ๊บๆให้ดู